อยู่นั่นน่ะยายโอ้ยดูที่ยอดนี่กำลังอ่อนๆเลยเนี่ยน้องเบิร์ต เข้าใจไหมมันโดนสองด้าน โดนสองทาง
สวย
เนอะ สวยเพราะสีสวย
ดูหน่อยนะสดชื่น
วันนี้แดดดีมาก
อยู่ข้างเขาหน่อย
มาอยู่ข้างแม่น้ำ คุณพี่ก็เก็บผักไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ
เนี่ยไม่หยุดเลยค่ะเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย
สวยๆกวางตุ้งฝรั่งนะฮะ
เนี่ยกวางตุ้งนะคุณผู้ชม เนี่ยโอ้โหไปแกงเขาเรียกแกงแคไอ้แก
แล้วมันเต็มมันเกิดเต็มข้างถนนเลยเนาะ
งแค แกงอ่อม <laughs> อร่อย
ทุกคนแล้วก็แดดสวยสวยวันนี้
ลวกจิ้มแจ่วโอ้ย
มีความสุข
นั่งกินผักลวกจิ้ม
นี่
ผิวสวยๆ
แจ่ว
ถ้านุ่งชุดไทยแล้วก็มาเดิน
เห็นดอกเงี้ยนี่ไง ผักเนี่ย
ต้นเห็ดกินได้ใช่ไหมฮะก็เรียกว่าผักอะไรคะ
ใช่เนี่ย กินแล้วเหมือนไอ้ยอดฝักไอ้เนี่ย ฝักไอ้รู้จักฝักลิ้นฟ้าไหม
อ๋อเป็นฝาดๆเหรอ
รสชาติเขาจะขมๆ
เต็มเลยค่ะทุกคนนี่ดูสิ
หล่อมๆเหมือนฝักลิ้นฟ้า ใช่รสชาติ
เจ๊ไปลวกกินแล้วกินสดคะ
ลวกค่ะ
แล้วต้นนี้
เขาจะออกเห็ดหูหนู
หอย เห็ดหูหนูมันจะออกที่เราเก็บเมื่อกี้นะจ๊ะทุกคน
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วเขาจะมีดอกเขาเอาไปทำยาแก้ไอ
มีหลายต้นนะข้างใน กัลยา
จ๋า
ใช่ไหม
นู่นนะข้างในนู่นก็มีนะ
ดอกก็ไปทำยาแก้ไอได้อีกวันนี้คุณพี่ใส่เสื้อสวยมาก
ใช่ ค่ะขอบคุณนะคะคุณน้อง กำลังดอกนี้เนี่ยไปใส่แกงอร่อย พี่ทำเป็นไหมแล้วแกงไอเนี่ย
นี่เป็น
เนี่ยสองคนนี้พากันเก็บผักไม่หยุดไม่หย่อนเลยทุกคน
มันเยอะเนี่ยอันนี้คือกวางตุ้งเนี่ย ใบเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคะน้าใบเขาจะแข็ง
กลม
ใบกลมๆแข็งๆแต่อันนี้คือกวางตุ้ง
ๆนี่ไงฮะเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ใช่ผัก
เว้ยมันจะผักยอดอ้วนๆอิ่มพอแล้ว
อ้วนๆพอแล้วค่ะมันเยอะ
มันเยอะกินไม่ทัน
วันหลังค่อยมาเก็บอีกเนาะ
แต่มันก็เนี่ยดูที่ยอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เวลากินก็ลอกออกเอาไปผัดไอเนี่ยผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ผัดกับหมูกรอบอ๋อ อร่อย
เดี๋ยวจะเอาสักกำมือเลย
หวาน ผักเขาอร่อยอย่างเงี้ย นี่พี่เอายอดใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ยน่าเอาไปแกง
ไหนฮะดอกๆนั่นเหรอ คุณพี่พามาเก็บผักคะน้าป่านะฮะวันนี้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้น่ะ
เยอะมากเลยสิ เยอะจริงๆหักเปาะหักเปาะเอาแต่อ่อนๆเนี่ยกำลังดอกๆเนี่ยเอาไปแกงอ่อมแกง
สวยๆเลยทุกคนนี่ดูดิ นี่จ้ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงโอ้
ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้อีกมันอวบคุณพี่มาดูตรงนี้สิคุณพี่ไม่เอาดอกใช่ไหม
เอาสิดอกเนี่ยเอาไปแกง
ไอ้ไม่เอาตรงที่เป็นยอดใช่ไหมนี่ยอดมันสวย
แทนเอแกงเขาเรียกอะไรล่ะแกงอ่อมเนี่ยอร่อย
ๆนี่ไงเยอะเยอะจะเป็นยอดมัน
นี่ ดูสิหักเปาะหักเปาะ
ยายก็มัวแต่พูดกับฝรั่งอยู่นั่นแหละ
มัวคุยอยู่นั่นน่ะยายโอ้ยดูที่ยอดนี่กำลังอ่อนๆเลยเนี่ยน้องเบิร์ต
ใช่ไหมฮะ
คุณผู้ชมเอ้ย
ประหยัดเงินไปได้หลายบาท
พี่กินแต่ตอนนี้เป็นตัวหนอนละ
ประหยัดเงินไปได้หลายบาท
เนาะยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ หาผักหาหญ้ากินไป
ใช่ไหม ไร้สารนะฮะ
ไร้สาร ปลอดภัยไร้กังวล
อะไรนะฮะ ดูคุณป้าแกเก็บผักมานะฮะทุกคนได้เยอะไหม
ได้กำมือหนึ่งได้หม้อหนึ่ง
<laughs> ทุกคนมันยาวไป